มาดูนะครับคีย์ลัดกันบ้างนะครับ ที่เราใช้บ่อยๆนะครับใน Photoshop สำหรับการ Paint นะครับ คีย์ลัดภาษาอังกฤษคือ Shortcut นะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีบอกนะครับ เวลาเราเมาส์มาวางไว้ที่ด้านซ้ายมือนะครับของไอ้ตัว Tools นะครับอย่างเช่น Move นะครับในการในการที่เราวาดภาพใดภาพหนึ่ง อย่างเช่นสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเราวาดอะไรลงไปสักอย่างหนึ่ง เราสามารถกดตัว V ตรงนี้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ หรือ rectangle นะครับ ตัว M นะครับแล้วเราตีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยเรากดตัว V นะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้นะครับ หรือการ Copy นะครับ ก็คือการกด Alternate ค้างเอาไว้ดึงออกมานะครับ แบบนี้ก็คือการ Copy เป็นการ Copy ที่อยู่ใน layer เดียวกันนะครับ ลืมบอกไป layer เนี่ยที่เราสร้างตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็คือไว้สำหรับวาดงานในชิ้นที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ เป็นแผ่นๆเหมือนกับเป็นแผ่นใสนะครับ แล้วก็ในการที่เราสร้าง layer ตรงนี้ก็มีคีย์ลัดเหมือนกันนะครับ ก็คือการกด Ctrl Alternate N นะครับ มันจะโทษทีนะครับ กด Ctrl Shift N นะครับ มันจะให้เราสร้าง layer ขึ้นมาพร้อมกับมีหน้าต่างให้เราตั้งชื่อนะครับ ปกติควรจะตั้งชื่อ layer ทุกครั้งนะครับ แต่สมมติว่าเราอาจจะทำงานที่ไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อ layer งานไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะกด Ctrl Shift Alternate N นะครับ มันจะสร้าง layer อัตโนมัติโดยไม่ถามอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ให้เราไอ้ layer ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เราสามารถกดปุ่ม Ctrl อ่า Ctrl แล้วก็บอใบไม้ลอลิงนะครับ เพื่อย้ายนะครับขึ้นลงได้นะครับ โดยที่มันจะมาอ่าไม่ต่ำกว่า layer ที่ถูกล็อกเอาไว้แรกเนี่ยนะครับ background เนี่ยนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเราสร้าง layer ไว้หลาย ๆ อันอย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการย้ายมาล่างสุดโดยไม่ไม่ได้ไล่มาทีละระดับแบบเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถกด Ctrl Shift ใบไม้นะครับ หรือลอลิงได้นะครับ มันจะข้ามไปเลยนะครับ แบบนี้ โอเค ดูต่อนะครับ ไอ้ตัวที่เราใช้ตัวเลือกสี่เหลี่ยมพวกนี้นะครับ หรือใช้ตัวนี้ก็ตามเนี่ย เวลาลากเลือกไปแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถยกเลิกได้นะครับ โดยการกด Ctrl D Dock นะครับ ก็จะหายไป มาดูตัวต่อมานะครับ Magic Wand ไม้เท้าวิเศษนะครับ <coughs> ไว้เลือก แบบนี้นะครับ คลิกที่ไหนก็คือเลือกที่นั่นนะครับ เราสามารถ เอาตรงนี้นะครับ contiguous นะครับออกนะครับ เพื่อที่จะเลือกทะลุถึงกันได้นะครับ มันจะต่างกันนะครับ ถ้าเราเซตตรงนี้ปุ๊บ เวลาเราเลือกนะครับ มันจะได้ชิ้นเดียวนะครับ แต่ถ้าเราติ๊กนี้ออกปุ๊บ เลือกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ สมมติเราเลือกแล้วนะครับ เราต้องการจะเทสีนะครับ คีย์ลัด คีย์เทสีเนี่ยคือกระป๋องสีนะครับ หรือตัว G นะครับ อย่างเช่นเราเลือกสี ดำเทลงไป ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ติดทุกอัน แต่ถ้าเราติ๊ก contiguous ออกนะครับ มันก็จะทะลุทุกอันแบบนี้นะครับ เมื่อกี้สังเกตว่าจะมีปุ่มหนึ่งที่ผมไปปรับก็คือ opacity ตรงนี้ก็คือความเข้ม นะครับ อย่างเช่นเราเลือก สีแดงนะครับแล้วเทลงไป ถ้า opacity น้อยนะครับ มันจะค่อยๆ มากขึ้นจนกระทั่งครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราสามารถเซตตรงนี้ให้เป็นร้อยได้เลยนะครับ วิธีการเซตปุ่ม opacity ตรงนี้เนี่ย สามารถกดเลขศูนย์ถึงเก้าได้นะครับศูนย์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งคือ เป็นหน่วยสิบนะครับ ถ้ากดซ้ำก็จะเป็น หน่วย หลักนะครับ ทีละหนึ่งนะครับ กดสองก็เป็นยี่สิบนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นหลักหน่วย นะครับ แบบนี้ กดสองครั้งนะครับ โอเค แล้วก็ เมื่อกี้นะครับเราถึงไอตัว selection ที่เป็นแบบ Magic Wand นะครับ Quick Selection ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันใช้ถูเลือกนะครับ เมื่อกี้ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ผมสามารถกดปุ่มให้หน้าต่าง Color Picker เด้งขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าผมมีการเซตค่าไว้นะครับ ให้เป็นปุ่มลัดของผมเอง วิธีการเซตนะครับก็คือมาที่ Edit แล้วก็เลือก Keyboard Shortcut นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับ โดยที่เราสามารถใส่ค่า shortcut สำหรับเมนูก็ได้หรือ Tool ด้านซ้ายก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นผมบอกว่า ผมอยากจะให้ กด undo นะครับ ปกติ undo เนี่ยคือ edit แล้วก็ undo นะครับ อยากให้มันแบบ step backward ก็คือย้อนกลับไป เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะถ้าเรากด undo เนี่ยมันจะย้อนได้แค่ครั้งเดียว นะครับ ผมอยากจะย้อนหลายๆครั้งโดยที่ไม่ต้องมานั่ง กดปุ่มอื่นนะครับ เราก็สามารถ set step backward ได้นะครับ ที่ edit step backward นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Ctrl Z นะครับ มันจะย้อนได้หลายๆครั้งนะครับ คือจากเดิมเนี่ยมันอยู่ตรง undo นะครับ ก็ย้ายมาพิมพ์ตรงนี้ซะ แล้วกด accept นะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้ดีกว่า Tools นะครับ ปกติผมจะใช้มือขวาวาดนะครับ เพราะฉะนั้นมือซ้ายอยู่ทางซ้ายของคีย์บอร์ด การที่เรามานั่งเซตหัวแปรงให้ใหญ่เล็กนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเอื้อมมาตรงใบไม้ลอลิงเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นผมจะเซตให้ตัวการปรับค่า brush decrease brush size ให้เล็กลงเนี่ยนะครับ ลดขนาด brush ก็เป็นตัว Z นะครับ มันอยู่มุมซ้ายดีนะครับ เพิ่มขนาดก็เป็นตัว X นะครับ แต่จริงๆตรงนี้มันก็อาจจะใช้เป็นคีย์สำหรับคีย์ลัดอื่นนะครับ แต่ผมไม่สนใจผมจะใช้เพราะมันง่ายดีครับสำหรับผม แล้วก็มาเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับของ Tools นะครับ มันจะมี Color อ่า Foreground Color Picker นะครับ ผมเซตเป็นตัว Q นะครับ ไอ้ Color Foreground Picker เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ กดตัว Q ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ง่ายดีนะครับสำหรับผม ส่วนคีย์ลัดที่ใช้บ่อยก็จะเป็นตัว brush นะครับ ก็คือตัว B นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับเห็นไหมครับพอผมย้ายเป็น Z กับ X นะครับ มันก็สามารถปรับง่ายๆใกล้ๆมือนะครับ มีอะไรอีกบ้างที่เป็นคีย์ลัดที่สำคัญในการวาด ก็ตัว O นะครับ ก็คือ Dodge Tool ทำให้สว่างขึ้น ปรับ Exposure exposure ให้มันดูเป็นร้อยนะครับ จะได้เห็นชัดเจน เราสามารถจะเปลี่ยนจาก Dodge Tool นะครับ เป็น Tools อื่นๆในเมนูเดียวกันได้นะครับ โดยการกด Shift นะครับ แล้วก็เลือกตัว O ซึ่งใช้ได้กับทุกอันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป็น Dodge Tool อยู่ จะเปลี่ยนเป็น Burn Tool ก็กด Shift O นะครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เป็น Burn Tool แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถกดปุ่ม Space Bar นะครับ เลื่อนขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ตัว F นะครับ F Finland ก็คือเป็นการทำให้หน้าจอใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือน Full Screen นั่นเอง ถ้ากด F อีกครั้งนึงก็คือจะกลับมาโหมดเดิมนะครับ แล้วก็การที่เราจะเลือกภาพนะครับที่เราวาดไว้ในแต่ layer นะครับ อย่างเช่นเราวาด layer สามเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับ layer สองเป็นรูปรอยยิ้ม เราสามารถเวลาเราวาดเนี่ยคือเราเลือก layer ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะ selection นะครับ เหมือนกับเราใช้ตัว Magic Wand ตัวนี้เนี่ยเลือกนะครับ เราสามารถที่จะกด Control และจิ้มที่ layer นั้นได้เลยนะครับ ตรงรูปภาพนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือจะเลือกสีแดงนะครับ หรือเราจะมาเลือกหัวใจนะครับ หัวใจอยู่ไหนนะ อ่าอยู่ layer ที่สามนะครับ ก็จิ้มไม่ถูกนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการเลือก layer ก็คือการกดตัว V นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็น Move Tool นะครับ และคลิกขวานะครับ มันก็จะมีชื่อ layer ให้เราเลือกนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็อันนี้คือคีย์ลัดเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวถ้านึกอะไรออกเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเสริมให้ในคลิปต่อไปแล้วกัน โอเคครับ